สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องแจ้งเตือนเร่งด่วนนะครับสำหรับคนที่มีเพจใหญ่ๆหรือเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ เรากำลังใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะสร้างรายได้จากเพจอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ผมโดนในเรื่องของแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งที่แท็กเข้ามาครับแจ้งเตือนมาเพจผมก็โดนในเรื่องของการปิดกั้นในเรื่องของการที่จะสร้างรายได้มันก็เลยแบบเหมาะเจาะพอดีนะครับ มันแท็กมาใน Facebook ครับขึ้นมาบอกว่า เพจของผมเนี่ย มีการละเมิดกฎชุมชนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันรู้ได้ยังไงครับก็ใช่จริงๆครับมันก็แท็กมาแล้วเราก็ได้เห็น เพจของเรานะครับขึ้นอยู่ในนั้นนะครับถัดจากนั้น ก็ให้เรารีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับถ้าเช่นนั้นแล้ว เพจของเราจะโดนปิดนะครับมันก็ให้เรา บอกรายละเอียดมาครับแต่จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ผมด้วยความตกใจครับเพจของเรากว่าที่จะสร้างขึ้นมาได้ผู้ติดตามขนาดนี้ ก็คลิกเข้าไปครับ ถัดจากนั้นมันก็จะให้กรอก อีเมลหรือว่าเบอร์โทรในการที่จะเข้าสู่ในเรื่องของ Facebook หรือว่าเพจของเราได้ผมก็ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาทำระบบได้เหมือนมากนะครับเหมือนในเรื่องของ Facebook จริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับถัดจากนั้นก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับหลังจากนั้นมันก็ขึ้นมาบอกว่า เราได้รับข้อมูลจากคุณแล้วอย่าทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใดๆภายใน24ชั่วโมง ผมก็ยังงงๆนะผมก็โอเคคลิกถัดจากนั้น ก็เงียบไป แล้วก็มาย้อนกลับมาคิดอีกทีว่าเอ๊ จริงๆในเรื่องของระบบพวกนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับรหัสผ่านที่เราแบบ จะใช้ด้วยซ้ำไปแล้วทำไมถึงไม่ให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านนะผมก็เลยสงสัยถัดจากนั้นผมก็เข้าไปดูโปรไฟล์ของไอ้ตัวที่มันแท็กมาว่าของเราเนี่ยเป็นโดนในเรื่องของละเมิดกฎชุมชนผมเข้าไปดูแต่โปรไฟล์ของเขาเพิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วรายละเอียดต่างๆคือมันไม่มีมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ ต้องย้อนกลับมา ต้องฉุกกลับมาคิดว่าเฮ้ย ไม่น่าจะใช่ละน่าจะโดนพวกนี้ขโมยข้อมูลไปละผมก็เลย คิดได้ผมก็เลยไปเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook ครับแล้วก็ จัดการในเรื่องของให้มีการแจ้งเตือนว่า ทุกๆครั้งที่มีการเข้า Facebook เนี่ยมันจะต้องมีแจ้งเตือนมา ทาง Facebook แล้วก็แจ้งเตือนมาทางอีเมลนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ฝากไปยังหลายๆคนนะครับที่ มีเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่า โดนปิดกั้นอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้พวกแฮกเกอร์เนี่ยมันจะรู้ทันทีว่าช่วงนี้โดนปิดกั้นเยอะมันก็เลย สร้างแท็กขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นให้เราไปกรอกในเรื่องของกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านลงไปมันก็บอกว่าจะเอาข้อมูลไปตรวจสอบนั่นนู่นนี่แต่จริงๆแล้ว มันจะไปแฮกให้เป็นของมันครับเพราะฉะนั้น ท่านต้องระวังให้ดีครับอย่าไปกรอกมั่วซั่ววิธีการสังเกตก็คือไอ้ตัวที่มันแจ้งเตือนมาเนี่ย ถ้าในกรณีที่เป็น Facebook หรือว่า YouTube จริงๆเนี่ยเขาจะแจ้งทางอีเมลเท่านั้นครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้แจ้งมาแบบเนี้ยนะครับอันนี้มันเป็นการแท็กสังเกตดูครับไอ้ตัวนี้มันเป็นเพจที่มันสร้างขึ้นมามันเป็นใครก็ไม่รู้และหลังจากนั้นมันก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เราแบบตายใจโดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้เนี่ย เพจอาจจะโดนปลิวไปง่ายๆนะครับมันก็จะแฮกเข้าไปแล้วก็กลายไปเป็นของมันโดยเฉพาะเพจคนที่มี สร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหโดนขโมยครับกว่าที่เราจะสร้างขึ้นมาได้ ก็แจ้งเตือนแล้วก็แชร์กันเข้าไปนะครับสำหรับคนที่มีเพจแล้วก็ มี Facebook นะครับอย่าได้ไปหลงเชื่อกับไอ้สิ่งที่มันขึ้นมาให้เห็นตอนนี้นะครับผมโดนไปแล้วแต่ว่าผมก็ยังดีที่ไปเปลี่ยนรหัสผ่านทันนะครับแต่ก็ รอดูอีกทีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ